Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อว่ากาลิเลโอไขคดีสืบวิญญาณครับ เขียนโดยฮิงาชิโนะเคโงะแปลโดยวงศิริสังขวาสีมิยาจิจากสำนักพิมพ์ไดฟุกุ หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเล่มครับที่จะให้คุณเนี่ยไปร่วมลุ้นติดตามการสืบสวนนะระหว่างคู่หูที่เหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกันกัดกันตลอดว่างั้นเถอะนะกับนายตำรวจคุซานางิครับแล้วก็นักฟิสิกส์อาจารย์มหาลัยนะฮะที่ชื่อยุกาวะที่ได้รับฉายาว่ากาลิเลโอนั่นเองใครที่ติดตามซีรีส์สืบสวนของเขาทั้งคู่นี้นะครับโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องยาวเนี่ยมันก็จะมีตอนให้ติดตามลุ้นระทึกคิ้วขมวดแล้วคิ้วขมวดอีกกว่าจะถึงตอนจบโอ้โหเรียกว่าปวดหัวตากันไปข้างเลยทีเดียวแต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะฮะเขาก็จะเป็นเรื่องย่อยๆแบ่งเป็นทั้งหมด5เรื่อง5คดีที่เจอปุ๊บสืบปั๊บแป๊บเดียวก็เคลียร์ครับทั้ง5คดีเนี่ยก็จะมีเรื่องของความลึกลับเรื่องของความเหนือธรรมชาติเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งจะน่าสนุกขนาดไหนนั้นไปติดตามกันครับ คดีที่จะมาโม้ให้ฟังวันนี้ก็เป็นคดีแรกครับที่มีชื่อเรื่องว่าคดีฝันเห็นนั่นเองนะก็เป็นเรื่องราวของซาคากิชายหนุ่มที่มีอายุ 27 ปีคือในตอนวัยประมาณ 10 ขวบนะ17 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ฝันเห็นครับในฝันของเขาเนี่ยเขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขาในอนาคตนะฮะเขารู้ชื่อนามสกุลอะไรครบเลยครับชื่อผู้หญิงที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขาเนี่ยนะฮะมีชื่อว่าโมริซากิเรมินั่นเองแล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกเล่าให้กับคนในครอบครัวฟังแล้วก็ฝังหัวเขาอย่างนั้นมาตั้งแต่10 ขวบเลยทีเดียวเขาก็เขียนทั้งในเรียงความที่โรงเรียนในบันทึกอะไรต่างๆในชีวิตวัยเด็กเขาเนี่ยก็จะมีชื่อนี้อยู่รอบตัวเขามาตลอดแล้วเขาก็ค่อยๆเริ่มตามหาจนในที่สุดพอเขาอายุ 27 ปีเนี่ยแหละเขาก็มาเจอครับว่าโมริซากิเรมิคนนี้เธอมีตัวตนจริงตอนนี้เธออายุประมาณ 16 เป็นเด็กมัธยมปลายมันเลยทำให้เขาดีใจมากครับก็เขาก็เลยไปเฝ้าติดตามคอยตามดูเธออยู่ห่างๆนะฮะผ่านไปหลายเดือนเข้าเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้กลายเป็นจุดพลิกผันนั่นก็คือมีจดหมายจากโมริซากิเรมิคนนี้เนี่ยเขียนมาหาเขาที่บ้านมาบอกเขาว่าให้ไปหาเธอที่ห้องนอนของเธอในคืนนี้ของวันนี้มันทำให้ค่ำคืนที่ตกลงกันเนี่ยเขาก็ตัดสินใจขับรถไปแอบปีนเข้าข้างบ้านเธอโอ้โหโรแมนติกมากเลยทีเดียวครับแล้วก็แอบปีนขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอแล้วก็เปิดเข้าไปแต่ปรากฏว่าพอซาคากิเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าโมริซากิเรมิคนนี้เนี่ยเธอไม่ได้กำลังรอต้อนรับเขาครับแต่เธอแค่นอนหลับอยู่บนเตียงเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็แปลกใจเขาก็เลยพยายามจะเข้าไปปลุกจังหวะที่พอจะเข้าไปปลุกตอนนั้นนั่นแหละครับประตูห้องนอนก็เปิดพลั่วแล้วก็เป็นภาพของ แม่ของเรมิเนี่ยนะครับกำลังถือปืนส่องมาที่เขาพร้อมยิงนั่นเองมันทำให้เขาแบบช็อกเลยหันหลังได้ก็วิ่งหนีโกยแนบนะฮะก็มีเสียงปืนไล่ยิงตามหลังมาเลยทีเดียวโชคดีที่เขารอดมาได้ครับแต่ว่าด้วยความที่เขาตกใจและโลกมากๆนะฮะพอเขาหนีออกจากห้องปีนลงมาได้กลับไปที่รถเขาก็รีบขับหนีออกมาจากตรงนั้นครับจนทำให้ซาคากิเนี่ยขับรถไปชนกับคนคนหนึ่งเข้าและด้วยความอารามตกใจอยู่เขาก็ไม่ลงมาดูครับเขาขับหนีต่อไปจนในที่สุดเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นคดีความขึ้นมาไปถึงมือคุซานางิเขาก็มาตามสืบเรื่องราวเรื่องนี้ซึ่งดูแล้วจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับน่าจะจบคดีแบบง่ายๆแต่ว่ามันก็แปลกในเรื่องนี้แหละครับที่ในเรื่องราวของทางตำรวจเนี่ยเขากำลังจะจบคดีแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าก็คนร้ายไปบุกรุกบ้านแล้วก็ถูกเจ้าบ้านยิงไล่ก็นี่หนึ่งคดีแล้วก็อีกหนึ่งคดีก็ขับรถชนคนแล้วหนีก็อีกหนึ่งคดีไปตามจับตัวคนร้ายได้แล้วที่บ้านอันนี้ก็น่าจะกำลังจะจบเคลียร์ทุกอย่างแต่ปรากฏว่าพอคุซานางิเขารู้สึกแปลกๆไอ้เรื่องไอ้ฝันเห็นเนี่ยแหละครับเขาเลยไปปรึกษากาลิเลโอยุกาวะเนี่ยนะฮะมันทำให้ยุกาวะก็เอ๊ะเหมือนกันเพราะยุกาวะเป็นสายนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ว่างั้นเถอะเขาก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบบุพนิมิตหรือว่าฝันบอกเหตุอะไรแบบนี้นะฮะมายาวนานขนาด10กว่าปีเลยทีเดียวด้วยนะเขาก็เลยไปตามสืบตามพิสูจน์กันสืบแล้วมาประมวลแล้วถึงได้รู้แหละครับว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงเรียกว่ามันพลิกไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะจากคดีที่ไปบุกรุกคดีที่ชนแล้วหนีมันฉีกเพิ่มไปอีกคดีเลยทีเดียวเป็นคดีแบบวางแผนฆาตกรรมเลยนะฮะซึ่งจะฉีกไปถึงคดีนั้นได้ยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันครับในหนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือที่มีชื่อว่ากาลิเลโอไขคดีสืบวิญญาณ
Totomo.